นี่ดอยผาฮีนะครับ บรรยากาศยามเย็น
พ่อสอนในยูทูบ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเปียนปัน
จังหวัดเชียงรายครับ
ที่ดอยผา
ฮีครับ
เอ้าคุณปูนผาอะไร
ผาฮีครับ
ผาฮีบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
เย็นครับเย็น
เย็นเหรอครับ โอ้เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ การรอบๆรีสอร์ทที่เรานอนนะครับ ใครอยากนอนเต็นท์ก็มีนะครับ
ไม่มี
อันนู้นคือจุดสูงสุดของหมู่บ้านนะครับ นี่บรรยากาศ มีเด็กๆมา จังหวัดเชียง
รายครับ
จังหวัดเชียง
รายครับ
จังหวัดเชียง
รายครับ
เชียง
รายครับ
ไม่ใช่เชียงใหม่อะครับ
ไม่ใช่ครับ
ไหนชี้ครับดอยผาฮีไหน นี่คือวิวยามเย็น
อาทิตย์ขึ้นอย่างนี้ อาทิตย์ขึ้นอย่างนี้
ใครเป็นลูกพ่อจะขึ้นไปกับพ่อบ้าง เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เอาคุณตบโชว์แล้วตบบนไหมออกกำลังกายก่อน3 4แถวหยุด เยี่ยมมากครับ
โอ้ยไก่อะไร
คุณที่นี่ที่ไหนบอกพ่อมาที่จังหวัด
ที่เชียงราย
โอ้ถูกแล้ว อากาศยามเช้าของ ผาฮี้จังหวัดเชียงราย น้องมันปุนอาบน้ำหรือยังครับ
ยังไม่ได้อาบครับ
จะอาบไหมครับ
ไม่อาบครับ
หนาวไหมครับ
ไม่หนาวครับ
ไม่หนาวก็อาบสิครับ
ไม่อยากอาบครับ
ใครตื่นคนสุดท้าย
พี่ปันครับ
โอ้โห นี่คือบรรยากาศนะครับคุณปุนพาเที่ยวนี้นะครับ จะเล่นเกมแล้วครับ
ตื่นมาก็จะเล่นเกมนะครับ
ไม่รู้ครับ
แล้วกำเดาไหลเพราะอะไรครับ
เล่นเกมครับ เล่นโทรศัพท์เยอะครับ
ไหนๆน้องใส่แว่นซิหล่อเปล่า
ให้อยู่ข้างบนเบบี
พี่ป้าเราจะไปไหนกัน
ไป ภูเขาไปกินกับแสงที่ ก้อนเมฆ
ค่ะ
ไปไหนกัน
ทำไมน้อยไม่
เราจะไปไหนกัน
ไป
เราจะไปไหนกันเอาปุ้นปุ้น
พี่ปานเราจะไปไหนกัน
ไปไหนก็ไม่รู้
เอาปุ้นปุ้นไปปล่อยป่า
เย้ มาส่งคุณกับพี่ปันมาโรงเรียนเปล่า อ๋อเดี๋ยว ให้แม่ปิ๊กไปทำเรื่องย้าย จากเรียนสาธิตมาเรียนโรงเรียนนี้ ทำไมเหรอ
มีหมอนามัยด้วยเห็นไหม
เออ เพื่อสอบหมอได้มาเป็นหมอที่นี่ไหมพี่ปัน
พี่น้อยเดินลงไปล่าง
แล้วรอไหมคะ
ดีอ่ะ
นั่นแหละระวังแขน
แขนเข้ามา
เอาแขนเข้ามา
เอ้ยหมาดูนะหมานำแล้ว
เออ
หมา
ไหลที่วางลงมาเลย ไหล
ดีจังเลย หมาเชื่อเขาโว้ย
โรงเรียนนี้เขาปลูกผักให้นักเรียนกินด้วย
เออใช่พี่
นี่น้อยไปถ่ายรูปมาแล้วผัดกะหล่ำปีนี่ทุกคนอยู่ในโรงเรียน
ปานระวังหัวด้วยนะ
เดี๋ยวเอาไปลง
เฮ้ยหมาน้ำทิ้งหมารู้อ่ะ โอ้ย
พี่ปัน ไหลไป
เอาทางดีแล้วทางดีแล้ว
ไหลไปรวมกับน้องอะเนาะ
เดินขึ้นสะพานไม้ไผ่ แล้วก็อ้อมเข้าลงนี้
มันเป็นหมู่บ้านที่เรานอน มันเป็นหมู่บ้านมูเซอร์ อันนี้น่าจะขึ้นเองไม่ใช่
เฮ้ย
มันมีที่หยอดด้วยครับเป็นดอกไม้
ให้พี่นั่งมา พี่นั่งมา นี่พี่ปันยืนพี่ปุณยืนนี่ยืนพิงนี่
อะไร
แต่หน้าของข้างล่างเลย
ชัดเลยนึก ถึงที่บางกะฮีนะครับ เอ้า
เฮ้
มีลูกเหรอ
นู่นมันมาอีกคนแล้วหน้าเป็นด่างอะไรมาน่ะ
เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาน้องกับพี่ปันออกไปก่อน
ไม่
เอ้า
โน่นเดี๋ยว
ฝากอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมเออเดี๋ยวไปเอาบ้านน้าออยงั้นน่ะ
บ้านออย
อันนี้จะเป็นชะอม
พ่อมาดูนี่
อ๋อยังมี
หน่วยลูกใหญ่
บ้านเราน่าจะมีอยู่
และลูกใหญ่มาก 1 2 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 1, 1, 2,
อ่ะหันมา พี่ปุ้นใส่แว่นก่อนดิมือจะได้ไม่มือจะได้ว่างอ่ะเอาหยุดใส่แว่นก่อนเออ มือจะได้เออ ได้เหนื่อยไหม
เฮ้ยหอบ
เหนื่อยไหม
เฮ้ย
ต้องไว้ข้างหลัง
นี่เย็นนึกกำลังแบบ